สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับสุริยะใส Channel ซึ่งจะเป็นตอนพิเศษที่จะติดตามการแข่งขัน วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับห้านัดสำคัญของทีมชาติไทยนัดแรกเราชนะตุรกีไปที่ เนเธอร์แลนด์เมื่อวัน เสาร์ที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาสามต่อสองเซตนะครับนัดที่สองเราลงสนามเมื่อคืนนะครับตีหนึ่งครึ่งผมเชื่อว่าหลายท่านคงได้ดูแล้วหลายท่านอาจจะไปดู <coughs> ย้อนหลังผมก็ไปดูย้อนหลังนะครับเพราะมันดึกเกินไป นะครับแล้วก็ เป็นการแข่งขันที่ต้องยอมรับว่าเราแข่งกับเจ้าภาพนะครับโปแลนด์แม้ว่า แมตช์ล่าสุดซึ่งเรา แพ้มาแค่ สามสอง เนี่ยเราเกือบชนะด้วยนะครับที่ วี เอ็น แอล League ในสนามที่ฟิลิปปินส์นะครับเราเราเกือบชนะด้วยซ้ำไป แต่รอบนี้มีคำถามมากมายว่าว่า ยี่สิบห้า คะแนน สามเซตสามเซตรวด ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด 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 เนี่ย ดูเหมือนขาดไปหรือเปล่าเราแพ้เพราะอะไรยังไงเนี่ยนะครับแน่นอนจะแพ้ชนะเราก็ต้องวิจารณ์ต้องชื่นชมวิจารณ์ก็ต้องวิจารณ์ด้วยเหตุผลด้วยความตั้งใจดีไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับและผมก็คิดว่าสตาฟโค้ชทีมนักกีฬาก็พร้อมรับฟังอยู่แล้วซึ่งซึ่งหลังการแข่งขันจบลงเนี่ย น้องเพรียวอัชรพรหรือหลายคนนี้ก็ให้สัมภาษณ์คล้ายๆกันนะครับว่า เรา ทำสกอร์จุดที่เป็นจุดที่หัวเลี้ยวหัวต่อไม่ได้นะครับแล้วก็ลูกเด็ดขาดเรา เราไม่มีเราทำไม่ได้พูดง่ายๆเลยสกอร์เลยไม่เกิด พอสกอร์ไม่เกิดเนี่ยมันก็ แน่นอนนะครับมันก็แต้มมันก็ทิ้งห่างไปเรื่อยๆนะครับการจะฮึดเพื่อไล่ให้ทันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากขึ้นนะครับแล้วต้องยอมรับว่าจุดแข็งอันหนึ่งของของ โปแลนด์เมื่อคืนเนี่ยโค้ชเขา ทำการบ้านมาดีมากนะครับเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าคือโค้ชคนนี้เนี่ยจำได้ว่าคิมเนี่ยกัปตันคิมของเกาหลีใต้เนี่ยยังยกนิ้วให้นะ ว่า เก่งอ่ะเป็นคนเก่งนะครับแล้วเมื่อวานเนี่ยเขาต้องยอมรับเขาทำการบ้านดีมากโดยเฉพาะการวางเอาตัวสูงๆประเภทเกือบสองร้อยเซนมีตัวสองร้อยสามเซนติเมตรด้วยนะครับสูงกว่าเรามากนะครับมายืนขวางเป็นกำแพงเมืองจีนเลยล่ะ ทำให้บล็อกเนี่ยโอ้โห เป็นตัวทำแต้มให้เขาได้เลยตบนี้บล็อกยากมากนะครับแล้วก็ ความสูงสำหรับกีฬาวอลเลย์บอลยังเป็น อะไรที่ได้เปรียบแน่นอนนะครับอันนี้ซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราเคย เคยตั้งโจทย์ไว้ให้คิดกันตั้งท้ายๆว่าถ้าเราจะปั้นนักกีฬาวอลเลย์บอล รุ่นใหม่ๆเราอาจจะต้องคำนึงถึงเรื่องความสูงโดยเฉลี่ยมันควรอยู่ที่เท่าไหร่บางคนบอกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าอะไรแบบเนี้ยธรรมชาติคนไทยขนาดนั้นได้ไหมเนี่ยอันนี้ก็เป็นการบ้านสำหรับหน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวข้องนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าเมื่อคืนที่ เขาสามารถบล็อกเราได้เนี่ยก็คือการ ปิดตัวตบตัวทำแต้มของเราไม่ว่าจะเป็นบุ๋มบิ๋มกับบีมเนี่ยนะครับแทบจะ เขาบล็อกแล้วก็ปิดปิดได้นะครับทำให้การตบ ไม่สามารถทำแต้มได้ ลื่นไหลเหมือน แมตช์ที่เราเจอตุรกีนะครับแล้วก็ การเอาตัวสูงมายืนบล็อกเนี่ยเราต้องแก้เกมตลอดเวลา นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการแก้เกมต่อเกมนะครับซึ่งซึ่งโดยภาพรวมเราแพ้จริงต้องยอมรับว่าเราแพ้แล้วก็ โปแลนด์เมื่อคืนกับโปแลนด์ที่เราเกือบชนะที่ฟิลิปปินส์เนี่ย ตัวเปลี่ยนไปด้วยอันนี้อาจจะเป็นแท็กติกเขา หลายคนที่ไม่ได้ไปฟิลิปปินส์วันนั้นมาลงมาลงครั้งนี้ก็มีซึ่งเป็นตัวใหม่ๆเขามีซึ่งเราอาจจะ ไม่รู้ฝีมือมาก่อนอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ด้วยความเป็นเจ้าภาพกำลังจิตกำลังใจภูมิอากาศสภาพความได้เปรียบมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้แพ้เราจะไปแก้ตัวกันแต่ผมคิดว่าสตาฟโค้ชทีมนักกีฬาเราเนี่ยก็ยินดีรับฟังและขอให้เป็นการวิจารณ์ที่ที่ที่เป็นลักษณะได้บทเรียนของทุกฝ่ายแล้วก็ปรับตัวนะครับแก้ไขเพื่อแมตช์ต่อไปนะครับอันนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยถ้าจะพอแพ้แล้วหัวเสียผิดหวัง กลดาผู้เล่นสตาฟโค้ชอะไรแบบนี้อันนี้อันนี้ไม่ควรเป็นวิสัยของกองเชียร์ที่ดีนะครับแม้จะมีบ้างแต่ว่าไม่เยอะหรอกนะครับไม่เยอะถือว่าถือว่าอย่าไปใส่ใจมากแต่ว่าถ้าไปดูคอมเมนต์ที่เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์เชิงบวกเพื่อนำไปสู่การปรับปรุงเนี่ยของกองเชียร์ของแฟนคลับ นะครับผมว่าน่าสนใจนะผมไปไล่อ่านไปดูเก็บความเห็นเก็บตก ความเห็นตอนหลังมาเนี่ยน่าสนใจหลายหลายคนด้วยกันนะครับ แล้วก็ต้องยอมรับว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยาเนี่ยทีมวิทยาศาสตร์การกีฬาจากการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับเขานำอุปกรณ์จากกกทเราเนี่ย บินไปตรวจร่างกายของ ผู้เล่นทีมชาติไทยทีมสาวไทยเนี่ยหลังจากแมตช์ที่เราชนะ ตุรกีนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยมีการตรวจพบว่า สภาพร่างกายโดยทั่วไปเนี่ยยังฟิตยังฟิตอยู่นะครับแต่ อ่อนล้ามากจากการแข่งขัน คือต้องยอมรับว่า ห้าแมตช์แล้วต้องพลิกเอาชนะตุรกีเนี่ยมันใช้แรงกาย มหาศาล นะครับกว่าจะพลิกชนะได้แรงใจด้วยนะครับแล้วก็บินข้ามประเทศมาแข่ง ในสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาด้วยนะครับเจอเจ้าภาพด้วยนี่ก็มีส่วนและที่น่าที่น่ากังวลก็คือคืนนี้ด้วย นะครับยังไม่รู้ได้นอนอิ่มกันหรือยังเนี่ยนะครับสิบห้าชั่วโมงต้องมาเจออีก เย็นนี้ต้องเจอเกาหลีใต้ โครเอเชียนะครับโทษทีเย็นนี้ต้องเจอโครเอเชียตอนหนึ่งทุ่ม เห็นไหมครับอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้ต้องลงสนามอีกแล้ว นะฮะฉะนั้นสภาพล้าเนี่ยผมเข้าใจว่านี่ก็เป็น ปัญหาที่น่ากังวลเหมือนกันที่เราต้องต้อง ต้องสลับทีมจะโรเตทนักตบยังไงเนี่ยนี่ก็ก็เป็นการบ้านของสตาฟโค้ชอยู่แล้วนะครับที่ที่ต้องดูกันต่อนะครับแล้วก็อย่างไรก็ตามนะครับผลการแข่งขันสองแมตช์ผ่านไปในกลุ่ม บี นะครับซึ่งเราอยู่ในกลุ่ม B เนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าโดมินิกันเนี่ยนะครับขึ้นไปอันดับหนึ่งมีหกคะแนนนะครับ ชนะสองแมตช์ติดกันอันดับสองเจ้าภาพโปแลนด์นะครับสองแมตช์ติดกัน ก็ได้หกแต้มเหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับก็เมื่อวานเนี่ยก็ชนะเกาหลีใต้ นะครับได้สี่แต้มแล้ว นะครับสองแมตช์ได้สี่แต้มอยู่อันดับสามส่วนไทยเราอยู่อันดับสี่นะครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งได้สองแต้มสองแต้มที่ได้ก็ได้จากที่เราชนะตุรกีนั่นแหละนะครับ ส่วนโครเอเชียกับเกาหลีใต้เนี่ยอันดับห้ากับอันดับหกตามลำดับแพ้สองนัดติดยังมีศูนย์คะแนนถ้าถ้า real time ตอนนี้เราเข้าอันดับสี่เนี่ยเรายังเข้ารอบสองนะ นะส่วนจะไปเจอใครก็ต้องดูผลการแข่งขันในทีมกลุ่ม C นะครับซึ่งอเมริกามีเยอรมัน แคนาดาอยู่ในทีมนั้นนะก็แข็งๆทั้งนั้นแหละครับอย่างไรก็ตามก็ยังไม่น่าวางใจนะครับแม้สถิติล่าสุดเนี่ย เเราจะเจอโครเอเชีย เราเจอโครเอเชียเย็นนี้เนี่ยนะครับเรา ไปดูสถิติย้อนหลังเนี่ยเราไม่ค่อยเจอโครเอเชียนะมีเมื่อประมาณสักเกือบสิบปีที่แล้วอ่ะ เราเจอโครเอเชียแค่ครั้งเดียว แล้วตอนนั้นเราชนะ สามศูนย์ นะครับซึ่ง ซึ่งแต่แต่แต่มันนานมากอ่ะมันสิบปีแล้วนะครับก็ มันอาจจะไม่ได้สะท้อนอะไรมากนะครับก็หวังว่าการเก็บ ข้อมูลจากการแข่งขันวันสองวันจากโครเอเชียเนี่ยก็คง น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับการวิเคราะห์ผู้เล่นและระบบการเล่นของเขาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะสถิติมันมันนานมากแล้วแต่ว่าก็ ก็ไม่ถึงขั้นเก่งจนจนน่ากังวลอะไรมากแต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่ามาระดับนี้แล้วไม่มีใครกลัวใครนะครับแล้วก็ ที่น่าสนใจก็คือ ถ้าสองแมตช์จากนี้ไป เย็นนี้เราเจอโครเอเชียนะครับแล้วถัดไปยี่สิบเก้าเราเจอเกาหลีใต้เนี่ยถ้าเราเก็บชัยชนะ สามศูนย์ นะ อย่างน้อยต้องชนะนี่ถ้าเราเก็บได้เนี่ยนะครับหรือถ้าเก็บชนะแบบ สามศูนย์ ได้สามแต้มเต็มเนี่ยทั้งสองแมตช์ โครเอเชียเกาหลีใต้เนี่ยผมเชื่อว่าประกันเข้ารอบแน่นอน นะครับอย่างน้อยอันดับสี่คือเขาเอาหนึ่งถึงสี่จากหกทีม นะครับซึ่งซึ่งวันนี้เราต้องเก็บชัยจากโครเอเชียได้พรุ่งนี้จากเกาหลีใต้นะครับแล้วก็ไป ตอนนั้นก็สบายใจแล้วไปเจอโดมินิกันแพ้ก็อาจจะเข้ารอบก็ได้นะครับชนะก็อาจจะได้ได้อันดับที่ดีขึ้นนะครับฉะนั้นสองแมตช์เนี่ย โอกาสของเราเนี่ยอยู่ที่การเก็บชัยจากโครเอเชียและเกาหลีใต้ในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับจึง เป็นเรื่องที่ต้องลุ้นระทึกแล้วครับเพราะว่าเรามาไกลแล้วนะครับแล้วก็ ผมเชื่อมั่นว่าการแพ้เมื่อวานเนี่ยนะครับจะทำให้ทีมของเราเนี่ยนะครับ หาจุดอ่อนเจอนะครับแล้วก็ตั้งหลักที่จะ เก็บชัยในสองแมตช์ที่เหลือนั่นเป็นผลการแข่งขันและลำดับตารางคะแนนซึ่งยังต้องลุ้นกันต่อนะครับแต่อันหนึ่งที่ผมคิดว่าเราชนะแล้วนะครับแล้วเราก็ชนะมา ตั้งแต่ วี เอ็น แอล League เมื่อ สาม เดือนที่แล้วแล้วนะครับ เมื่อเพจ เอฟ ไอ วี บี ซึ่งเป็น เพจทางการของสมาพันธ์วอลเลย์บอลของของโลกเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะ โปรทีมไทยทีมสาวเรามากนะครับ เก็บช็อตเด็ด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 นะครับ ถ้ายิ้มถ้าตบความสนุกในการเล่นเนี่ย ไปขึ้นฟีดขึ้นเพจหน้าเพจหน้าหนึ่งตลอดหน้าปกด้วยซ้ำไปนะครับ จนมีคำถามไกลๆแซวๆว่าทีมสาวนักวอลเลย์สาวไทยไปซื้อแอดมินหรือเปล่าหรือแอดมินเพจเป็นคนไทยหรือเปล่านะครับ แล้วแต่ละคลิปคนดูเยอะมากนะครับ บางคลิปก็ทะลุล้านนะครับ หลายแสนเลยล่ะนะครับ ซึ่งซึ่งอันนี้ไงที่ผมบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์มันทำให้ภาพลักษณ์ ความเป็นไทยเนี่ยมันได้รับการชื่นชมยกย่องเสียงปรบมือจากนานาชาติเนี่ยมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไงผมบอกกีฬาเนี่ยเป็น เป็นเป็นส่วนหนึ่งเป็น กลยุทธ์หนึ่งของการสร้างซอฟต์พาวเวอร์นะครับซึ่งซึ่งอันนี้เราสำเร็จเราต้องบอกว่านี่คือความสำเร็จเลย แล้วก็ต่อให้วันผลการแข่งขันเราไม่ไม่ชนะเลิศไม่ได้เหรียญสมมุตินะ ก็เหมือนนางงามที่อาจจะไม่ได้เข้ารอบหนึ่งถึงสามหรือไม่ได้ชนะเลิศแต่เป็นนางงามที่รับความนิยมขวัญใจช่างภาพขวัญใจมหาชนมีรางวัลแบบนี้ซึ่งผมคิดว่าทีมไทยได้ไปแล้ว นะครับดูจากเพจของ เอฟ ไอ วี บี เนี่ยค่อนข้างโปรมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเสน่ห์ของการเล่นไงที่ผมบอกแพ้ชนะเขาก็เล่นอย่างมีความสุข ไม่ชี้หน้าด่าใครไม่หาแพ้หาจำเลยแพ้เราก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ครับนะฮะไม่มีใครชนะตลอดและไม่แพ้นะครับแล้วเมื่อเมื่อเมื่อแพ้แล้วรู้ว่าแพ้เนี่ยนะครับแล้วก็จะรู้ว่าชนะคืออะไรนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของของเกมกีฬาอยู่แล้ว ขอให้พวกเรา ให้กำลังใจและก็ชื่นชมส่งกำลังใจไม่ว่าวันนั้นเราจะแพ้หรือชนะก็ตามแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ผมคิดว่า คืนนี้หนึ่งทุ่มนะครับเรามีนัดกัน ช่วยกันลุ้นช่วยกันดูส่งกำลังใจให้ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยเก็บชัย นะครับเก็บแต้มเพื่อจะคว้าอันดับที่อย่างน้อยๆอันดับที่สี่ของของสาย บี นะครับให้เข้ารอบต่อไป นะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe กด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับแล้วก็พบกัน วันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับค่อยมาดูกันว่า หลังแข่งเป็นอย่างไรแล้วก็ถ้าไปเจอเกาหลีใต้มีอะไรที่ต้องเป็นการบ้านที่เราต้องคิดร่วมกันนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ